อืม หนาตกไง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุโบสุคนครับมื้อนี้สีผ้ามากินกับ หนูตัวละโลได้มื้อนี้ตำบักถั่วกับ ไอ้ปิ้งหนูครับปิ้งหนู
หนู ย่าง หนูย่างบ่
ปิ้งก็ได้ย่างก็ได้นะคันคันภาษาอีสานก็จะว่าย่างเฮ้ยไม่ใช่ถ้าภาษากลางก็จะพูดว่าย่าง แต่ถ้าภาษาอีสานปิ้งอ่ะ
นั่นอ๋อ
ปลาปลาก็สิเอิ้นว่าปิ้งบัดเทื่อนี้ จะได้กลับมาพ้อกันเด้อเอาครับกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ
มาจ้ากินข้าว
มาครับมามามาห
กินข้าวิกันจ้าแซ่บ
วข้าวครับมื้อนี้
เฮ้ยตำบักถั่ว
ผักหลายอย่าง
จะกินครับ
หนูนะครับตัวตัวละโลครับ พอพอตำมาให้
เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่อุ้ยสี
โอ้ย ตัวละโลครับ สุดยอดเลยเนี่ยแต่ว่าตับผมกินแล้ว
<laughs>
<laughs> ตับกินแล้ว อ่ะเออื
อ ม
เนื้อไหมโอ้ยนี่ครับ
จะแหลกได้อนี่เด้อนี่
เจอแล้วของเพิ่นตัวผมเลยกินอ่ะมันวันขาตุยว่ามันขายว่ามันขายปิ้งไก่อร่อยเนาะ ขาเขาเขาเขาโอ้ยมันเขา
อ่านี่นี่ขาโอย
เออ
ขาโอยมันปิ่งไก่
โอ้ยครับผม ร้อนเด้
อืม
กินแบบเป็นปิ้งไก่เลยแหละครับ
อืม
หืม
อืมมักแบบนั้นน่ะ
<laughs>
กับ มันก็ตำตัว
แซ่บครับแซ่บ อืม ดอกกระเจียวครับ ตามันหล่นแหละคำใหญ่ๆ
อืม
เป็นยังไงเทื่อแรก
หอม มัน หอมเครื่องเทศ
คล้ายๆไก่
เครื่องหมัก
หนูธรรมชาติด้วยครับเนี่ย หนูธรรมชาติแซ่บ
ดอกกระเจียวแบบนี้
อืม อร่อยนะ
เหมือนคล้ายๆคล้ายๆขา
อืม อืม กรอบ ข้างมันเอาไหมกรอบแล้ว
อยากได้ตรงที่หมัก
หนังเอาไหมหนังหนังเอาไหม
เอา
นี่หนัง ห่อใส่ก่อน
กระดานนี้
ห่อใส่ก่อนพี่น้อง
อืมหนัง
อืม
มันเป็นหนังหมู
อืม
ปกติอันเคยกินแบบว่า เคยซิม น้อยๆ
อืม
อ่อมแม่นบ่อ่อมบ่หรืออิหยังที่ที่ป้าเฮ็ดน่ะ
ถั่วหนู
อ๋อขั่วหนู ซิมนี่แบบว่าฟักมุนๆนะจ๊ะ มันก็สิบ่เห็น แม่นบ่ แต่นี่คือหมูเลยล่ะ <laughs> คือหมูน้อยนี่เว้ย
หมูกี่เนาะ
หมูน้อย ว่าเป็นหมูน้อยนะ
ทำหมูกี่
อืม ร้อนเนาะ อากาศโอ้
มันจะสมบัติป่ะตัวมันใหญ่หนึ่ง กินเบิด <laughs> ตัวมันใหญ่หนึ่งพี่น้อง ตัวมันใหญ่เลย ก็หิวข้าวหลายจนอิ่มกินไปก็ดี
เสียงรถก็หลายหลายมื้อนี้
อืม
รถแล่นหลายเนาะมื้อนี้เนาะบ้านติดหนทางเนาะ เสียงดัง อืม กระปู กิน หมักหมักกระปูดอง
อืม
ยำยำเนาะหอม ปูดองบ้านเรา สมัยน้อยน้อย ยายดองปู เกลือมากมาก
ดองหลายบ่เฮ็ดหยัง
หือ
ตอนใหญ่ดองดองหลายบ่
จำบ่ได้ รู้แต่ว่า มักเอาข้าวเหนียวมาจ้ำ กับไข่มันกิน
อืม
แซ่บ
อย่างเนาะไอ้ปิ้งดีๆอย่างดีๆ
ชอบมากอะมานั่งท่ากินข้าวโรยเกลือ แต่น้อยน้อย ข้าวโรยเกลือข้าวโรยเกลือเป็นหยังแซ่บ เนาะ แซ่บเด้อ
ได้ปันหนึ่ง
อื
ได้ปันหนึ่งคือแรงเลย
อืม อีปู ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อืม
หือ
โอ้แซ่บตำบักถั่ว แซ่บครับ
แซ่บเนาะ
ผมมาว่างตำตำให้มาเนี่ย เนาะ ผัก
อืมอยากกินอันนี้กระเจียว
กินเลย สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ คันถูกใจจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมทั้งสองนี่นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยหลายๆครับ มื้อนี้ขอละพวกผมสองคนขอลาไปก่อนครับ ฝากช่องอุบลช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับ
พบกันใหม่คลิปหน้า
ไว้ในอ้อมกอด ครับผมโอเคเนาะไป ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ